นี่ทุกคน จะรอไม่ได้แล้วทุกคน แตกแยะและหมดเลย เริ่มไอ้นี่แล้ว เป็นจุดแล้ว ต้องปอกกินเองแล้วค่ะ อุตส่าห์ว่า จะรอจะรอ รอไม่ได้แล้วนะคะ แตงมันบอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ ดูเนื้อเนี่ยทุกคนสวยมาก ยังมีสองลูกที่ต้นนะกำลังเหลืองๆ ไม่รู้ว่าวันนี้ วันนี้ก็ตอนเช้าไปรดน้ำก็เห็นไอ้นี่อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าบ่ายเย็นมานี่จะหลุดปิงหรือยัง มันรอไม่ได้แล้วทุกคน มันรอจนมันบอก ฉันทนไม่ไหว เธอกินเองเถอะค่ะ ดูสิ ดู รอ รอไปรอมา รอมารอไป ไม่รอแล้ว กินแล้วค่ะ ชิมก่อนนะ อืม ซุย หวาน หอม นี่ขนาดยังไม่ได้กินกับน้ำกะทินะเนี่ย ไม่ได้ดูเอาวางไว้ก็ไม่มองเลยนะทุกคน บังเอิญเกิด หิวก็เลยหันไปมอง เอ๊ะมองไปมองมากินอะไรดี เป็นไงล่ะ ย่าล้างแล้วนะ ไม่เปื้อน วางรวมได้ เดี๋ยวย่าก็จะเอาเม็ดไปปลูกเลย ปลูกทิ้งทิ้งทิ้งไว้ ยังไม่รดน้ำ เพราะว่า รดไม่ไหวทุกคน ไม่รู้เดือนเดือนนี้ค่าน้ำจะเท่าไหร่ เพราะว่าเปิด ใส่บ่อด้วย เปิด รดต้นไม้ด้วย ต้นไม้ก็น่าสงสาร อร่อยมาก จะปอกหมดก็ เดี๋ยวมันจะไม่โอเคเนาะ เอาไว้เย็นค่อยปอกอีกรอบนึง มันต้องปอกแล้ว อร่อยค่ะ ย่าไม่ ไม่ได้ไปเคี่ยวกะทิอีกรอบหนึ่งกะทิมันแช่น้ำแข็งไว้ แช่ช่องฟิตไว้ จะมีปัญหาเหมือน เหมือนบวชชีเที่ยวที่แล้วเปล่าวะ เคี่ยวสองรอบแล้วเนี่ย เคี่ยวสองรอบแล้ว อันนี้ก็จะกินแล้วล่ะค่ะ น้ำกะทิแตงไทยนะคะ กะทิ กะทิเป็นน้ำแข็งนะ เขาบอก นี่ ใส่เข้ามา โอเค ดูดิ กะทิเป็นตัว อร่อยมาก มีอยู่ในต้นอีกสาม สามลูก ลูกโตๆเนาะ แล้วก็ลูกเล็กอีก เล็กๆก็อีกหลายลูกเหมือนกัน ก็ คงจะได้กินไปเรื่อยๆ ต้นใหม่ก็เริ่มออกดอกแล้ว แต่ก็ เหมือนมันกระทะแล้งอะ ต้นแกรนมาก เล็กๆ ขนาดรดน้ำเช้าเย็นนะ อร่อยจริงๆ อยู่บ้านนอกนี่ก็ดีเหมือนกัน อยากกินอะไรก็ทำกินทุกอย่าง อยากกินสเต็กก็ทำเอา ย่าทำไว้สี่ชิ้นเนาะ แต่ก็ ไม่กินหรอก เอาไว้ให้หมวยนั่นแหละ อร่อยมาก น้ำกะทิหวานหอม ย่าซื้อน้ำตาล น้ำตาลจากอะไรน้ำตาลเพชรเพชรบุรีอ่ะ อร่อยมาก ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย